ไปไหนอีลา อ่ะ
ไปตรวจสุขภาพค่ะ
ตรวจสุขภาพไปไหนคะ บอกท่านผู้ชมหน่อย
ไปต่างประเทศค่ะ
โอเค ดูดีๆเหยียบขี้หมานะเว้ยเฮ้ย <laughs> ไปค่ะท่านผู้ชมเรากำลังจะเดินด้วยเท้าไปโรงพยาบาลวิมุตนะคะ สะพานควายแยกสะพานควายแล้วกะมันจะไม่นั่งแท็กซี่ท่านผู้ชม เราจะเดินเล่นไปเรื่อยๆนะคะ ตอนเช้าก็ออกกำลังนะคะ เพราะว่านอนอยู่โรงแรมนานแล้วค่ะ เป็นง่อยแล้วเหนื่อยท่านผู้ชมไปค่ะ
ไปทางขวาที่แยกสะพานควายไปยังถนนหมายเลข1เลี้ยวขวาไปยังถนนหมายเลข1
ก็ข้ามสะพานท่านผู้ชม เนาะก็ไม่ไกลนะคะ ก็เห็นแล้ว
เลี้ยวหักศอกไปทางขวาที่แยกสะพานควายไปยังถนนหมายเลข 1เลี้ยวขวาไปยังถนนหมายเลข1
โน่นท่านผู้ชมสีฟ้า นะคะ เดี๋ยวเดิน ถึงแล้วอะ ตึกใหญ่ๆถึงแล้วท่านผู้ชม ทั่วไป
ตอนนี้นั่งรอคุณหมอนะคะใบเอกสารได้เรียบร้อยแล้วค่ะ